หลายคนเป็นเหมือนซีแน่นอนนะคะกำลังคลั่งอยู่กับซีรีส์สงครามส่งด่วน Mad Unicorn นะคะ ความดีงามอย่างหนึ่งว่าปะในซีรีส์เนี้ยคือการที่ทีมงานทำการบ้านเรื่องราวในวงการขนส่งมาแบบละเอียดมากนะทุกคน เทคโนโลยีต่างๆ ที่เห็นในเรื่องก็คือเป็นเรื่องเทคโนโลยีจริงที่ใช้ในวงการขนส่ง วันนี้ด้วยความช่องเรา tech ใช่ป่ะเราจะมาเจาะลึกเรื่องของเครื่องคัดแยกพัสดุอัตโนมัติทั้ง 3 เครื่องที่อยู่ในเรื่องนี้ค่ะ แล้ว PDA ที่ไรเดอร์ของ Thunder Express ออกไปรับพัสดุเขาทำกันได้ยังไง เราลองมาเข้าใจเรื่องนี้กันมากขึ้นเป็นความรู้แล้วกันนะคะ
Thunder Express เลยลี่ฟังเสียง ผู้เป็นขยับไว้
ก่อนที่เราจะไปเจาะเรื่องเครื่องจักรซีว่าเรามาเข้าใจเรื่องระบบการขนส่งพัสดุก่อน เส้นทางการขนส่งตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางจะประกอบไปด้วย 3 ส่วนหลักๆ 1. First mile ค่ะ จุดแรกที่ผู้ส่งเอาพัสดุปึ้งเอามา drop อาจจะเป็นสาขาของขนส่งหรือจุดรับของ ถ้าเป็นการเข้ารับสินค้าถึงที่ก็ต้องมีการจัดเส้นทางขนส่งอ่ะเพื่อเข้าไป pick up พัสดุ เพื่อให้เป็นเส้นทางที่เหมาะสม และก็มีต้นทุนต่ำที่สุด โดย First Mile เนี่ยจะคัดแยกสินค้าเบื้องต้นตามภูมิภาคค่ะ เพื่อส่งไปยัง Sorting Center หรือศูนย์กระจายพัสดุของแต่ละภูมิภาค เช่น เดี๋ยวไปภาคไหนต่อ ภาคเหนือ ภาคกลาง อีสาน ตะวันออกภาคใต้ 2. Middle Miles ค่ะ เป็นพัสดุต่างๆ ที่จะถูกขนส่งมารวมกันเอาไว้ที่ Sorting Center ของแต่ละภูมิภาค เพื่อคัดแยกปลายทาง ซึ่งเครื่องคัดแยกพัสดุอัตโนมัติจะทำหน้าที่ในส่วนนี้ คัดแยกแจกจ่ายสินค้าที่ปลายทางกลุ่มเดียวกันเข้าไว้ด้วยกัน ก่อนที่จะส่งไปที่หับปลายทางค่ะ ในเรื่องสงครามส่งด่วนเนี่ยนะคะ คุณจะเห็นว่าขนส่งในช่วง middle mile ไปต่างจังหวัด ไม่ได้เป็นของบริษัท Thunder เอง แต่ไปจ้าง sub นอกที่ต้องร้องเพลงกล่อมยาวๆกว่าจะยอมมาส่ง ซึ่งบริษัทขนส่งที่ลงทุนสูงก็จะมี own fleet หรือขนส่งระหว่างจังหวัดเอง ซึ่งก็หมายถึงต้องซื้อรถเองค่ะ ดูแลรักษาเองด้วย 3 ค่ะ last mile ค่ะ ก็เหมือนจุดสุดท้ายหรือพิกัดสุดท้ายหลังจากที่พัสดุถูกคัดแยกเส้นทางการส่งไปที่หับปลายทาง ก็จะนำส่งไปที่ไรเดอร์หรือคนจัดส่ง บางบริษัทจะรวม first miles กับ last mile เป็นหน่วยเดียวกัน เรียกว่า all miles ไปเลย คือทั้งไปรับสินค้าแล้วก็ส่งสินค้าด้วยค่ะ ต้นทุนของการขนส่งที่แท้จริงเนี่ยจะต้อง track การส่งทุกขั้นตอนตั้งแต่ต้นจนจบ ว่าพัสดุ 1 ชิ้นส่งไปแล้วกี่ต่อ ต้นทุนแต่ละช่วงคือเท่าไหร่ เช่น พัสดุถูกรับโดยไรเดอร์ 1 คน แล้วไรเดอร์ 1 คนจิ๊กจิ๊กจิ๊กนะคะ ซึ่งมีfixed cost ต่อเที่ยวที่แน่นอนเนี่ย สามารถรับของมาจริงได้กี่ชิ้น หารแล้วต่อชิ้นน่ะต้นทุนเท่าไหร่ คิดวนไปแบบนี้แหละค่ะ ไปถึงขนส่งระหว่าง hub ตรง middle miles ว่าขนส่งจริงได้เท่าไหร่ ทุกอย่างคือต้นทุนหมดเลยเนาะ ถ้าเต็มคันรถเลยเนี่ยก็คือต้นทุนต่อชิ้นนะคะ จะถูกสุด แต่ถ้าส่งได้ไม่เต็มคันรถ ต้นทุนต่อชิ้นก็จะสูงขึ้นไปจนถึงปลายทาง last mile ซึ่งถ้า ขนส่งถึงผู้รับไม่ได้ ก็จะมีต้นทุนส่งสินค้ากลับรวมเข้ามาอีก และก็ยังมีค่าไฟของ Sorting Center ที่เดือนหนึ่งตกกันเป็นหลักล้านบาทด้วยค่ะ ฟังดูแล้วเงินหล่นเงินหายกันอยู่ได้เป็นช่วงๆเนาะ แต่เรามาถึงในเรื่องสงครามส่งด่วนเนี่ย จะมีเครื่องตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้ก็เป็นหัวใจตัวหนึ่งนะ ก็คือเป็นเครื่องคัดแยกพัสดุอัตโนมัติค่ะทุกคน ตัวนี้มีชื่อว่า ASM หรือ Auto Sorting Machine เขาทำให้เราเห็นทั้งหมด 3 เครื่องด้วยกัน 1 เป็นชุดสายพานแบบ basic ของ Thunder Express ค่ะ ที่เห็นในช่วงแรกหลังจากตั้งบริษัทขึ้นมาก็คือมีตัวนี้เลยใช่ไหมคะ 2. เครื่องคัดแยกขนาดใหญ่ของ Easy Express ที่เห็นในตอนประมาณ EP 6 EP 7 นะฮะอันที่ 3 คือเครื่องจักรขนาดใหญ่สุดของ Thunder Express หลังบริษัทเติบใหญ่แล้วนะ เห็นในตอนสุดท้ายของซีรีส์เลย เราว่ากันเรื่อง ASM เลยนะ เครื่องนี้พร้อมระบบ DWS และก็ Matrix Sorter ของ Thunder มันเป็นเช่นไร คือเครื่องจักรตัวแรกที่เราเห็นในเรื่องนี้แม้ว่ามันจะดูเรียบง่ายมากเลยนะคะ แต่มีเทคโนโลยีครบถ้วนสำหรับการขนส่งค่ะทุกคน ตัวเครื่องมีลักษณะเป็นสายพาน conveyor belt ลำเลียงกล่องพัสดุตึ๊ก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 ที่คละกันไปคัดแยกโดยผ่านส่วนที่เป็น Matrix Sorter นะคะ หรือว่าฐานที่เป็นลูกกลมๆใช่ป่ะทำหน้าที่ปัดพัสดุไปซ้ายไปขวาเหมือนกับจราจรที่เป็นตัวคัดแยกพัสดุไปยังปลายทางที่ถูกต้อง โดยที่ Matrix Sorter นะคะ มีราคาค่อนข้างสูงอาจอยู่ประมาณ 3-4 แสนบาทขึ้นอยู่กับสเปค ระบบอัตโนมัติเนี่ยจะถูกตั้งโปรแกรมเอาไว้ค่ะว่ามีปลายทางทั้งหมดกี่แห่ง เช่น 50 ปลายทางก็ไป 50 แต่ละปลายทางคือช่องชูดใดนะคะ เมื่อพัสดุผ่านเครื่องระบบก็จะอ่านข้อมูลปุ๊บ แล้วก็สั่งให้เครื่องปัดพัสดุไปยังช่องปลายทางที่ถูกต้องโดยอัตโนมัติง่ายๆแบบส่งออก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 แบบนี้นะคะ ข้อดีของการใช้ระบบ belt แล้วก็ matrix sorter ตัวนี้ก็คือลดจำนวนคนที่ต้องมายืนจ้อง airway bill หรือว่า AWB ที่เป็นใบปะหน้ากล่องเพื่ออ่านรหัสปลายทาง แล้วก็ตัดสินใจคัดแยก ซึ่งจะเห็นในตอนสุดท้ายของซีรีส์ใช่ปะเมื่อสายพานพังนะคะ ก็ต้องเกณฑ์คนมานั่งอ่านรหัสปลายทางแทนตาแตกเลย การคัดแยกแบบ manual โดยใช้คนนะคะ ต้องอาศัยการอ่านรหัสบน AWB แล้วก็ต้องจำให้ได้ด้วยว่ารหัสเนี้ยหมายถึงปลายทางใด ซึ่งอ่านผิดชีวิตเปลี่ยน อาจจะมีปลายทางที่ต้องแบบคัดแยกเกือบ100สายปลายทางในแต่ละพื้นที่ การทำแบบนี้ต้องใช้ความจำความเข้าใจแล้วก็ความเสี่ยงที่จะพลาดได้สูงมากนะด้วยความเป็นมนุษย์นะคะ ในการที่เราเอามนุษย์มาคัดแยกสิ่งที่มันเป็นระบบอะนึกออกปะปกติอาจจะพบได้ประมาณ 5%ถ้าพนักงานใหม่ยังจำรหัสปลายทางไม่ได้ การคัดแยกด้วยมือคือยากมาก แล้วก็ใช้เวลานานหลายวินาทีต่อกล่อง อย่าใช้คำว่าวินาทีเลยคือแบบ <laughs> ครึ่งนาทีเลยว่าคือแบบเอ้ยอะไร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 แม้ว่าเครื่อง ASM ตัวแรกนี่นะคะจะดูเป็นเครื่องมือที่ค่อนข้าง basic เหมาะสมกับกล่องขนาดกลางไม่เหมาะกับของหนักเกินเบาเกิน หรือเป็นของบอบบาง แต่ก็มีระบบที่ชื่อว่า Dimension Weight System DWS อยู่ในตัวด้วยค่ะ ดูจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ของระบบที่แสดงในเรื่องทำให้มันสามารถวัดขนาดกล่องกว้างคูณยาวคูณสูง และก็น้ำหนักต่างๆเนี่ยได้ครบเชียวนะ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็คือสำคัญสุดๆในการคำนวณค่าขนส่งกล่องใหญ่ก็คือควรจะยิ่งแพงใช่ไหมกินที่เขากล่องหนักก็นั้นก็ต้องยิ่งแพงค่ะ เพราะว่ายกไม่ไหวเนาะเหนื่อย มาถึงเครื่อง outbound sorter ของ Easy ที่เห็นใน episode ที่ 6 และ 7 เนิร์ดมากเลย <laughs> จำทุกอย่าง เครื่องนี้เห็นเป็นเหมือน slider ขนาดยักษ์ เป็นเครื่องที่เห็นในโซน outbound คือโซนส่งของออกจากศูนย์คัดแยก โดยมีการวาง layout ปุ๊บปุ๊บปุ๊บถือว่าดีค่ะ เพราะมีรถเข้ามาจอดเทียบใกล้เครื่อง slider บริเวณ outbound staging ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายพัสดุที่ถูกคัดแยกแล้วเนี่ยจ้ำขึ้นรถไปได้เลย โดยไม่ต้องลากของจุดๆๆมาที่หน้า dock หรือประตูเชื่อมกับรถขนส่งอีก คือเสียเวลามากกว่าไงแล้วก็ตอนใกล้ๆจบของซีรีส์ไม่ได้ spoil นะคะ มันมีเรื่องของการพูดถึงการเร่งความเร็วของสายพานที่คุณคณินนะคะเขาต้องการให้แบบขอเร็วขึ้นขอเร็วขึ้นขอเร่งให้เร็วขึ้น หากเร่งเร็วเกินไปเนี่ยจะทำให้พัสดุมีการตกผิดช่อง miss sort แปลว่าบางครั้งพัสดุอาจอยู่ติดกันแบบเบียดกันอยู่บนสายพานทำให้เครื่องอ่านพลาดค่ะ ก็เลยเป็นเรื่องจริงที่ถ้าเร็วเกินไปจะมีปัญหาจริงๆ เครื่องมหาศาลเยอะแยะมากมายนะคะ ยังมีอีกตัวหนึ่งคือตัวที่ชื่อว่า Cross Belt Sorter หรือ CBS ของ Thunder Express ที่เห็นใน episode สุดท้ายเลยค่ะ เครื่องนี้เห็นในภาพมุมกว้างของ Sorting Center เป็นเครื่องคัดแยกที่แบบ Big Bro ใหญ่ที่สุด โดยมีทั้งระบบ DWS คือ Dimension Weight System และ Cross Belt Sorter คือมีช่องคัดแยกขนาดใหญ่จำนวนมาก ในแต่ละช่องก็มีถุงสวมเอาไว้ พัสดุจะถูกดีดลงไปดีดลงไปในช่อง ถุงเต็มเมื่อไหร่เครื่องก็จะมีการแจ้งสัญญาณเตือนปึ้งปึ้งปึ้งออกมานะคะ ให้คนเข้าไปจัดการปิดปากถุง seal แล้วก็ติด label ที่ถุงนั้น ระบุปลายทางเลย เช่น ไปห้วยขวาง ไปพระรามเก้าแล้วก็ว่าไปนำถุงที่ซีลแล้วเนี่ยไปบนสายพานลำเลียงนะคะ แล้วก็เอาถุงใบใหม่เนี่ยมาสวมใส่เหมือนเวลาเราเปลี่ยนถุงขยะ เอ๊ะทำไมเป็นถุงขยะ มาดูอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นเครื่อง PDA หรือ Personal Digital Assistant ที่ปรากฏอยู่ในซีรีส์ ถูกนำมาใช้ในกระบวนการ Pick up คือจัดเก็บหยิบขึ้นมานะคะ เป็นการไปรับพัสดุจากคนที่ส่งมา ปรากฏครั้งแรกในซีนที่เครื่องวางเรียงกันเป็นตับเลยเห็นไหมคะ เสียบสายชาร์จนะคะ แล้วก็ยื่นให้พนักงานเนี่ยนำออกไปใช้สำหรับการสแกนข้อมูล และก็เป็นอุปกรณ์สำหรับเรียกใช้แอปพลิเคชันของระบบหลังบ้านทั้งหมด เครื่อง PDA ในประเทศจีนเนี่ยโดยเฉพาะเซินเจิ้นนะคะ ถูกมากทุกคนถูกจริง ๆ บางรุ่นน่ะคือแค่ประมาณ 20 ดอลลาร์ คือประมาณ 600-700 บาท แต่เครื่องเกรดดีที่ใช้ในไทยเนี่ยซีว่าน่าจะราคาแบบสูงกว่า เพราะดูแล้วอาจจะต้องมืออาชีพมีคุณภาพเนาะ แล้วก็ทนทานต่ออายุการใช้งาน เพราะว่าแบตเตอรี่น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญของเครื่อง PDA ถ้าแบตหมดต้องหยุดทำงาน รอชาร์จ ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่สำรองเอาไว้ให้ทำงานได้ต่อเนื่อง เพราะว่ามันค่อนข้างสำคัญ และก็อีกเครื่องหนึ่งที่เห็นในเรื่องก็คือเครื่องพิมพ์ label ขนาดเล็กๆที่ติดไปกับไรเดอร์นะ เอาไว้พิมพ์แบบ Airway Bill ติดหน้ากล่อง โดยเป็นยี่ห้ออะไรนะ TSC Zenpert ปะใช่ปะรับคำสั่งจาก PDA แล้วก็พิมพ์ออกมาได้ค่ะ เรื่องราวในโลกการขนส่งค่ะทุกคน มันแบบคุยกันได้ยาวเหยียดมากนะ มันมีรายละเอียดเยอะมาก คือถ้าเรามีโอกาสเจาะลึกเรื่องราวจริงๆ ในการส่ง next day same day สิว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นในสงครามส่งด่วนที่น่าจะมาเล่าให้ฟังว่า มันมีความซับซ้อนเช่นไร ต้องเตรียมตัวถึงขั้นนั้นเลยเชียวหรือถึงจะสามารถส่งด่วนในวันรุ่งขึ้นหรือภายในวัน same day ได้ เพราะว่าในฐานะผู้รับแบบฉันกดซื้อสินค้าไป ฉันก็รอสบายๆ แต่ว่าฉันก็จะรู้สึกประทับใจเวลาที่มันอุ๊ยส่งเร็วจังเลยแล้วก็จะไปเขียนคอมเมนต์ใช่ไหมคะทุกอย่างที่พูดมาที่ผู้บริโภครู้สึกสบายอะค่ะ มันผ่านความลำบากมาแบบ สุดยอดสารพัดมาก ดังนั้นก็เลยบอกว่าเป็นคำชมแล้วกันนะคะต่อคนที่อยู่ในวงการเดียวกันว่าเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจมากๆในการทำแบบซีรีส์ที่เชื่อมโยงกับโลกของความเป็นจริงในโลกของการแบบทำขนส่งขึ้นมาที่ทำให้คนแบบเข้าใจแล้วก็อินได้แบบลึกซึ้งมากขึ้นนะคะว่าสงครามนี้สู้กันด้วยเรื่องของอะไรบ้าง เพราะปัจจุบันเนี่ย logistic tech นะจริงๆก็เป็นอีกโลกหนึ่งที่ซีเคยมีโอกาสได้ไปรีวิวในแบบอีเวนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นว่าการแข่งขันในเชิงความเร็ว การแข่งขันในเชิงของระบบ ยังมีปัจจัยที่เป็นปัจจัยหนุนหลาย ๆ อย่างนะคะที่ทำให้การขนส่งนั้นประสบความสำเร็จหรือล่าช้าได้นะคะ มาคอมเมนต์กันได้อย่าลืมกดติดตามช่อง ceemeagain เป็นกำลังใจให้กับช่อง ceemeagain ด้วยนะคะ แล้วก็สั่นกระดิ่งค่ะมีคลิปใหม่ๆเดี๋ยวเราจะเอามารีวิวให้ทุกๆคนได้ดูค่ะ อยากดูคลิปแบบไหนคอมเมนต์เข้ามาข้างใต้เลยค่ะ